ขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านกล่าวคำสมาทานศีลห้าพร้อมกันนะครับ สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติตรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติตรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติตรเนนะสหปัญจ ศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสระเย
ลำดับต่อไปขอเชิญคณะเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านกล่าวคำอาราธนาธรรมพร้อมกันครับ สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกันอัญชลีอธิวรังอายาจถาสันติทาสตาปราชาขชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอาพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธร มมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาเทโนปาทานิยธรรมาอนุปาเทโนปาทานิยธรรมาอนุปาเทนานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสอาสังกิเลสิกาธรรมาอาสังกิเลสอาสังกิเลสิกาธรรมาอาสังกิเลสทาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากวิจาราธรรมาเปติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสสเนนะปหาตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสสเนนะปหาตาภเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาอาจายคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจายคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหาคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตารัมมนาธรรมามหาคตารัมมนาธรรมาอัปปมานารัมมนาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมาเมชาตานิยตาสัมมาสัมมาตานิยตาธรรมาอ นิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบันนารัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมาภหิทาธัมมาอาชาตาภหิทาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาภหิทารัมมนาธัมมาอาชาตาภหิทารัมมนาธัมมาสนิทาสนะสัพปฏิภาธัมมาอนิทาสนะสัพปฏิภาธัมมาอนิทาสนะปฏิภาธัมมา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังบุปสมโมสุโข
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมกันเพื่อกล่าวคำถวายปัจจัยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินนัง วัตเมธานังปัจจยทานังปริสุทธังอาสวะขยวหังนิพพานปัจจโยโหนตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรมน้อมนำถวายพระสงฆ์มีจิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้คาดแคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการอันเบื้องหน้าโน้นเทิน
สาธุ
ขออนุญาตคณะเจ้าภาพนะครับเข้าไปประเคนนะครับเครื่องสักการะบูชาพร้อมปัจจัย ให้แด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรนะครับ ครับในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านเตรียมตัวกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้แด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อวิรัตน์ พงษ์ภมรและรับพรจากพระภิกษุสงฆ์และสามเณรทั้งสิบหกรูปตามลำดับนะครับ
ต่อไปเตรียมตัวรับพรกรวดน้ำนะคุณโยมนะ พร้อมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พลังอาคาสิเม อากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทาหินังทาชาปุเปกตมโนสาระนะหิโรนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามังขายะเอวังเตขันติยาตโยอายัญจะโค ทาหินาเทนาสังคัมหิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานะโส อุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปุชาจะกตาอุลาลาภลันจะภิกขุนมโนปเทนะตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วัน
เต ทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล เพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลให้แด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อวิรัตน์ พงษ์ภมร ขออนุญาตทุกท่านนะครับที่ได้รับผ้าจากทางคณะเจ้าภาพนะครับ ยกผ้าขึ้นจบไปนะครับกระผมจะได้นำพาทุกท่านกล่าวคำทอดผ้านะครับ ขออนุญาตทุกท่านนะครับที่ได้รับผ้าจากทางคณะเจ้าภาพนะครับ ยกผ้าขึ้นจบค้างไว้นะครับตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมกันเพื่อกล่าวคำทอดผ้านะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา ขอเชิญผู้ชายนะครับเข้าไปนั่งกันที่สามเณรนะครับเราจะทำการทอดผ้า ชุดละแปดท่านด้วยกันนะครับ เมื่อนั่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตทุกท่านวางผ้าทับภูสายโยงตามแนวความเสร็จและประนมมือขึ้นไว้นะครับกราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์พิจารณาพระบังสุกุลแปดรูปขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตเชิญชุดที่สองนะครับ เข้าไปนั่งที่เก้าอี้นะครับแปดท่านด้วยกันนะครับ
ไว้ดีไว้ ไม่ได้เลยไม่ยับเลย
ขออนุญาตเรียนเชิญชุดที่สามนะครับ เข้าไปนั่งที่โต๊ะแปดท่านนะครับ เมื่อนั่งพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตทุกท่านวางผ้าทับปูสายโยงตามแนวขวางเสร็จแล้วประนมมือขึ้นไว้นะครับ
ใครมีผ้าเชิญนะครับ ใครมีผ้าเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
มา
ผ้าไหนมีผ้าเข้ามาเลยครับ มีผ้าเชิญนะครับ
ครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็จะได้ทำการเคลื่อนสรีระร่างสังขารของคุณพ่อวิรัตน์ พงษ์ภมรไปยังฌาปนสถานนะครับเพื่อที่จะรอเวลาประกอบ